นี่นะคะเราได้ของพอประมาณแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปคิดตังค์กันเลยว่าหมดนี่กี่ล้าน
Papapha มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ Papapha นะคะ ค่ะวันนี้นะคะตามที่สัญญากันไว้เราจะพาทุกคนไปซื้อของเพื่อจะมาทำอาหารลดไขมัน
ไปกันเลยค่ะ
ไม่ใช่อาหารคลีนแล้วก็ไม่ใช่อาหารลดน้ำหนัก แต่เป็นอาหารลดไขมันได้ยังไง วันนี้เราจะพาไปช้อปปิ้งที่แมคโคร ท็อปแล้วก็ตลาดสดกันนะคะ เราจะไปกันสดๆเลยใช่ไหม1 อาทิตย์เนาะสำหรับคนไม่มีเวลานะคะ ซื้ออาหารทิ้งเอาไว้ได้นะคะสำหรับคนที่มีเวลาก็ทำสดใหม่ทุกวันคือจะดีเยี่ยมมากๆค่ะ เราไม่อยากที่จะทำอาหารทิ้งไว้เป็นกล่องๆเพราะป้าพาลองกินแล้วเป็นกล่องๆเนี่ยมันไม่แซ่บเลยค่ะ ต้องทำสดใหม่ทุกวันทุกมื้อก็ยิ่งดีนะคะ มันจะอร่อยแล้วก็จะฟินมากๆเลยค่ะ เรามาดูสิ่งแรกเลยวันนี้ที่เราซื้อนะคะ นั่นก็คือองุ่นไร้เม็ดนั่นเองนี่นะ เราพาไปถึงที่เลยนะที่แมคโครหยิบอย่างแรกคือองุ่นไร้เม็ดเนาะอันนี้ต้อง 147 บาทแน่แล้วไม่ต้องซื้อแพงขนาดนี้ก็ได้เพราะเราจะกินแค่ 2-3 ลูกเอง หรือเปล่าพี่บาผลไม้นะเรามาที่ผลไม้ก่อนที่ 2 ก็คือแอปเปิลนั่นเอง อันนี้ 85 บาทนะคะแอปเปิลเอ็นวีนะคะ กินของแพงแล้วผลไม้มีแค่ 2 อย่างแก อันนี้เขาก็ไม่ใช่เรียกผลไม้ อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีนะคะ นี่พี่พาชอบกินมากเลยมะเขือเทศนี้นะคะ 21 บาทค่ะ ก็มีแครอทเอามาฝากนะคะ 2 อันเท่านั้นเนาะเราใส่อย่างละนิดเองค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เป็นเห็ดเข็มทองนะคะป้าพาซื้อมาไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะคะ คนละอย่างเลยค่ะบรอกโคลี่ค่ะบรอกโคลี่นี่ 48 บาท 2 หัวค่ะ นี่บรอกโคลี่ อันนี้เพิ่งรู้เขาเรียกว่าต้นอ่อนทานตะวันนะคะ เอามาโชว์ให้สวยงามค่ะ ผักเป็นที่แบบดูดีมากค่ะ แล้วอันนี้เป็นผักสลัดนะคะ จัดจานทั้งกินทั้งอร่อยทั้ง perfect ค่ะ และนี่ค่ะถั่วและญี่ปุ่น <laughs> ถั่วและญี่ปุ่นแช่แข็งค่ะเขามีแบบนี้ด้วยเนาะดีจังเลยอะมันจะมีทั้งถั่วและญี่ปุ่นแบบแช่แข็งแบบเป็นอัดเม็ดเป็นแบบถั่วเป็นแครอทอะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะแล้วก็ผักขมค่ะทุกคนนี่เอามาทำผักขมได้เห็นไหมเป็นแบบสำเร็จรูปเลย มีกุ้งเลยค่ะ อันนี้พี่พาใช้กุ้งขาวเนาะตัวใหญ่เลย อันนี้ 75 บาท 10 ตัว 71 บาทค่ะ แล้วก็มาถึงปลาดอลลี่นะคะ มีปลาดอลลี่แบบหั่นนะคะ แช่แข็งหั่นเนาะแบบนี้นะคะหั่น แล้วก็มีปลาดอลลี่แบบแล่ติดเนื้อท้องแช่แข็งค่ะ แล้วก็เป็นปลาดอลลี่ติดหนังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้โห มีแต่อันแซ่บๆค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้นะคะ สิ่งสำคัญนั่นก็คือไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เราต้องซื้อมาแผงหนึ่งเลยเนาะ ไข่ไก่เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีนะคะ เราควรจะมีติดบ้านไว้ค่ะ แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าชาวบ้านเขาเลย เริ่มซื้อปลาแซลมอน ลืมซื้อไม่เป็นไรแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือข้าวโพดค่ะควรจะซื้อติดบ้านไว้เลยเพราะว่าเป็นข้าวโพดกระป๋องเนาะถ้าใครไปตลาดทุกวันก็แนะนำให้ซื้อข้าวโพดที่ตลาดได้เลยมันจะเสียง่ายค่ะป้าพาก็เลยต้องเอาแบบกระป๋องถั่วลันเตาแบบกระป๋องมาก็ได้นะคะแบบนี้เนาะง่ายสะดวกสบายแล้วก็จะมีนี่ค่ะแผ่นเอาไว้ห่อเหมือนห่อเมี่ยงอะไรประมาณนี้นะคะ22 บาทค่ะอันนี้ซื้อติดบ้านไว้แล้วถ้ายังไงก็ควรจะซื้อปลากระป๋องแบบนี้นะคะกระป๋องโลซ่าแบบนี้นะจะได้โปรตีนสูงค่ะเผื่อเราไม่มีเวลาทำจริงๆเราก็จะเอาปลากระป๋องคลุกข้าวกินไปเลยค่ะเรามาถึงตลาดสดบ้างตลาดสดเราก็จะมีข้าวโพดอ่อนแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นผักกะหล่ำสีม่วงนะคะให้จัดจานให้สวยงามเราจะได้ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นถูกปะแล้วก็นี่เลยเราไปแบ่งซื้อเขาได้นะคะอันนี้เป็นฟักทองค่ะพริกนะคะพริกแดงๆแบบนี้นะแก้เลี่ยนนะคะต้องมีพริกไว้ด้วยนะคะติดบ้านแล้วปาภาก็ซื้อปลาทูนะซื้อปลาทูมาด้วยแต่อันนี้เราจะไม่ทอดนะปลาทูเราจะเอามาแบบว่าเป็นอังอังอังอักเกมาโตกตะบันตตีอานิโนมาเน
Okay.
<laughs> จริงหรือเปล่า โอเคอันนี้นะผักชีค่ะโรยหน้าค่ะผักชีโรยหน้านึกออกไหมอันนี้ค่ะขิงค่ะระบายทองผักกาดขาวค่ะแล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นแบบเครื่องเคียงไม่ให้แบบเขาเลี่ยนเกินไปก็อาจจะเป็นน้ำพริกน้ำปลาแบบนี้หรือว่าจะเป็นน้ำพริกที่เขาขายที่ตลาดอะค่ะเดี๋ยวปาพาขึ้นให้ดูเนาะเขาก็จะมีหลากหลายให้เลือกมากเลยมันก็จะมีน้ำพริกกะปิน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูใครไม่กินก็สามารถเลือกได้เนาะแล้วก็เหมือนเป็นซุปเห็ดอะไรประมาณนี้ค่ะมีเยอะมากเลยค่ะทุกคนเราก็สามารถเลือกแบบสำเร็จรูปเอามากินเคียงกันกับผักจะได้ไม่น่าเบื่อแล้วก็จะได้กินได้เรื่อยๆทุกมื้อเนาะแล้วก็พาช้อปปิ้งพอสมควรแล้วนะคะวันนี้เป็นวันช็อปค่ะคลิปถัดไปเราจะมาทำจริงแล้วเราจะเป็น Papapha Cooking ลดไขมันนะคะ <laughs> Papapha Cooking ลดไขมันดีๆอันนี้ได้ <laughs> Papapha Cooking ลดไขมันเราจะผอมไปด้วยกันค่ะใครอยากผอมกดไลค์นะคะใครที่ผอมอยู่แล้วกดแชร์ค่ะ <laughs> แต่ถ้าใครงงๆที่เข้ามานะกดทั้งไลค์กดทั้งแชร์แล้วฝาก Subscribe ด้วยค่ะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนอยากจะเอาอะไรอร่อยอร่อยดีๆและไม่อ้วนมาฝากอีกแน่นอนนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ